ลำพันชาติล้ำค่า แพรวาขึ้นชื่อ เลื่องลือลำปาว ตำนานยาวสันถ้วยแตก แมกไม้ภูพาน ผักหวานด่านเม็ก ที่นี่สามชัยเป็นหนึ่งอำเภอในจังหวัดกาฬสินธุ์ มีความเป็นอยู่แหล่งอารยธรรมวัฒนธรรมวิถีดั้งเดิม ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นต้นน้ำลำปาว ในทุกๆปี ชาวอำเภอสามชัย จะมีการจัดงานสักการะศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสามชัย เพื่อระลึกถึงบรรพบุรุษผู้เสียสละ แสดงถึงความรักสมัครสมานสามัคคี ความมีน้ำหนึ่งใจเดียวกันของคนสามชัย ผ้าฝ้ายพื้นเมือง ลือเลื่องโจดหวาน เครื่องจักสานงามหยด ปลาส้มสดไร้ก้าง แม่น้ำกว้างปลาหลากหลาย ตำบลคำสร้างเที่ยงเป็นหนึ่งตำบลในอำเภอสามชัย ที่มีเขตติดลำน้ำปาว วิถีท้องถิ่นทำการประมงและเกษตรอินทรีย์เป็นหลัก อีกทั้งยังมีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย เหนือสุดเขื่อนลำปาว ปลาค้าวใหญ่ ไร่อ้อย ไร่มันสำปะหลัง คนดังการกีฬา กลุ่มพัฒนามากมี ประเพณีชื่นชม ตำบลสำราญใต้ อำเภอสามชัย เป็นชุมชนน่าอยู่ ทำการเกษตรและประมงเป็นส่วนใหญ่ ประเพณีวัฒนธรรมและวัดวาอารามที่สงบร่มเย็น ผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญาท้องถิ่น มีแพขนส่งขนาดใหญ่ เชื่อมต่ออำเภอใกล้เคียง เป็นจุดเด่นในการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ สำราญเมืองน่าอยู่ อู่ข้าวอู่น้ำ วัฒนธรรมล้ำค่า ป่าเขียวภูพาน ผักหวานด่านเม็ก ตำนานเจ๊กอสันถ้วยแตก รอยหินแปลกภูหินลาย แดนมากมายเกษตรกรรม ก้าวนำอุตสาหกรรมน้ำตาล ตำบลสำราญเป็นอีกหนึ่งตำบลของอำเภอสามชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ ที่มีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากมาย วิถีความเป็นอยู่ของคนท้องถิ่นตามลำน้ำพันชาติ ซึ่งไหลมาจากเทือกเขาภูพานลงสู่ลำน้ำปาว หนองช้างถิ่นภูไทย ศิวิไลแพรวา งามตาโปงลาง ป่ากว้างหน่อไม้โจด รุ่งโรจน์วัฒนธรรม น้อมนำประเพณี ตำบลหนองช้างมีความโดดเด่นมาก ด้านวัฒนธรรมและผ้าไหมแพรวา เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านหัตถกรรม เป็นชุมชนต้นแบบวิถีภูไทย อำเภอสามชัยมีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ เป็นต้นน้ำของลำน้ำปาว เหมาะกับการท่องเที่ยวเชิงนิเวศเป็นอย่างมาก จัดทริปการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ เช็คอินที่สามชัยนะคะ